เนี่ยคนอารมณ์ดี สูนหลายบ่ดีดอกมันสิเฒ่า
เอา อายวิธีการ
โอ้ยบ่ได้กินขวดกาวดอก
นี่คือรูปเล่มนะรายงานนะครับที่
โอ้ยยายเพิ่งกินเบิดมาว่าหั่นนี่
เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จักจักแผงบ่
สั่ง
มื้อละสิบเจ็ดเม็ดนะ
ในเนื้อหาข้างใน นี่คือรองปกกระดาษเปล่านะ
กินอยู่สิบห้ามื้อ
เอ สี่ นะเป็นกระดาษเปล่าเรียกว่ารองปก
ยารักษา ร่างกายจั่งซี้ล่ะ
นี่คือปกใน นะปกใน
บ่ได้เป็นหยังดอกก็มีแนวเป็นนั่นล่ะ
ต่อมาคือคำนำ แล้วก็สารบัญ เริ่มต้นด้วยเนื้อหาอันนี้ผิดนะครับใครใส่มาระวัง แต่ว่า ตรวจไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ด้านหลัง
ผัวบ้ามันสินี่เป็นบ้านี่ละ
จะเป็นกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นเรียกว่ารองปกหลัง แล้วก็
เอาเอา
เบิดมาก็จะเป็นบรรณานุกรม
มันคือได้เป็นบ้ากันแน่นี่
นะ มีแค่นี้นะครับเย็บแค่นี้พอ
เออบ่ ใครเป็นบ้ากันแน่
ทีนี้เรามาดูการทำปกนะขอบสันกาวกัน
เออ มันมีเปิดเฟซยามใดมีภาพเพิ่นนี่แหม
บอกเลยว่าให้เย็บ นะให้เย็บ
เปิดเฟซยามใดเอาเพิ่นเอาภาพลงนี่ป๊า
เสร็จแล้วก็วัด นะเข้ามาจากขอบกระดาษเข้ามาหา
ด ตา ส่ำหมากแตงโมนี่แหม
นะด้านในหนึ่งเซน
จักตาผู้ใดบ่รู้ใส่
นะหนึ่งเซน
มักใส่แต่วิกอายถ่ายรูปลงเฟซนี่แหม
เสร็จแล้วก็ขีดเส้นลากยาว นะสองฝั่งเลยนะครับ
จักผู้ใดบุ
สองฝั่งเลยทำการวัดแล้วก็ขีดเส้นซะ
โบโบ
อันนี้ยิงแล้ววัดฝั่งเดียวก็ได้
อ๋อ อ๋อมื้อนี้เจ้า
นะอย่างละหนึ่งเซนฝั่งนี้หนึ่งเซน
ฝากบอกกันเด้อ
หนึ่งเซน
กระซังกูงึด
เสร็จแล้วก็วัดขอบ
กระซังกูบ่งึด
วัดขอบ ว่ามันมีขนาดกี่มิล อยู่ที่เจ็ดมิล
แม่นบ่ นะชื่อเฟซผู้ใด
นะเมื่อรู้ว่ามันเจ็ดมิลแล้ว
กระซังกูบ่งึด
ก็เอา
เฟซไผบุกระซังกูบ่งึด
ฝั่งนี้หนึ่งเซน ฝั่งนี้หนึ่งเซนบวกกันก็เป็นสองเซน บวกกับสันตัวอีกเจ็ดมิลก็เป็นสองเซนเจ็ดมิล
เออเออเออเฟซผู้ใด
แล้วก็มาวัด
อ๋อ
กับกระดาษ สีฟ้าสมมติว่า
อื ม
กระดาษแผ่นนี้เป็นสีฟ้า
อืมฝากบอกเขาเจ้านั่นเด้อไอ้ฝากไอ้โบโบนั่นล่ะ
อ่า เนี่ยสีฟ้า นะมองให้เป็นสีฟ้าก็แล้วกัน
เพื่อเพื่อรู้จัก
นะครับ แล้วก็วัดเข้ามาจากขอบกระดาษเข้ามา
เดี๋ยวนี้สิพิมพ์ใส่หน้าเฟซจักบาทนี่แหมพิมพ์ยาว
สองเซนเจ็ดมิล นะวัดเข้ามา พอเสร็จแล้วก็ขีดเส้นยาว ขีดเสร็จแล้ว
เป็นหยังเจ้าคุยงานกันอยู่
ฉีกเลย นะฉีกเลย
เจ้าคุยงานกันอยู่
นะ ฉีกให้เรียบร้อย ตัดก็ได้เพื่อความสวยงาม
อ๋อเจ้ามี
จะฉีกก็ได้แล้วแต่สะดวก
ไล่โหดจ้าเพื่อนกูตรงนี้ หลายโหดเหรอห้าชั่วโมงที่แล้วไม่ได้เล่นนะ
เสร็จแล้ว เอากาวนะครับทา
โถพวกมึงสัตว์เดรัจฉานนินทากูด้วย
ทาตามเส้นที่เรา
โอ้โห
ที่เรา
โมผู้ใดเนี่ย
ขีดไว้ อย่าให้มันเลยเส้นสีน้ำเงินเข้าไปนะครับ
คือเก่าติ
ทาอย่าให้มันอยู่ในขอบสัน
อืม
อย่าให้มันเลยเข้าไปมันจะเสียหาย ไล่มาเรื่อยๆเอาเลยงานเข้า ไม่เป็นไร นะ
ตายยังนะ
เสร็จแล้วเอากระดาษสีฟ้านะครับที่เราตัดไว้เมื่อกี้
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ตายยังนะ
นะ มาติดให้มันเท่ากับเส้นขอบที่เราขีดเอาไว้
เรื่องอย่างนะตาเล่นอย่างตาอย่างนะ
นะเท่ากัน
แมนแมน
ไล่มา
แมน
อ่า
เป็นซัวๆหรือมอง
เรียบร้อยแล้ว รอจนแห้งนะครับรอจนแห้ง อันนี้เพื่อความรวดเร็วสมมติว่าแห้งแล้วก็แล้วกัน อ่า แห้งแล้วก็ทากาวอีกรอบหนึ่งทีนี้ทาด้านสัน ไล่มาทีนี้ ไล่มา ไล่มาเรื่อยๆไม่ต้องทาเยอะครับเปลืองกาว นะ เอาพออยู่ แต่เวลาเปิดแล้วมันต้องไม่หลุดไม่ลุ่ย โอเค เสร็จแล้วก็ปิดทับ อ่าปิดทับไว้ ไล่ไปเรื่อยๆ รูดให้มันตรง นะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอไปจนกว่าจะแห้ง นะอีกละ สมมติว่าแห้งแล้วนะครับสมมติอีกแล้ว อ่าปก นี่คือปกหน้า อ่าปกหน้าสมมติอีกแล้วนะครับสมมติ สมมติก็แล้วกัน นะสมมติ อ่า อย่างนี้ป่ะสมมติ อ่าโอ้มัวแล้วทุเรศมาก นี่สมมติเขียนอย่างนี้ เป็นปก นะ รายงาน ก็เรื่อง ชื่อ ที่ชั้น แล้วก็ ข้อความด้านล่างอีกท่อนหนึ่ง อ่า ร้อย เสร็จแล้วให้มอง หาส่วนที่เป็นด้านหน้า อย่าเนึกติดก็ติดเลยนะครับไม่ได้เพื่อเรา วางไว้อย่างเงี้ยแล้วชะล่าใจเอามาติดเลย นะเวลามาส่งเปิดมาแล้วมันเป็นด้านหลังนี้ก็คือว่าซวยไปต้องไปแกะแล้วก็ติดใหม่ แล้วตรวจเช็คให้ดีๆนะครับเช็คให้ดีๆก่อน เป็นด้านหลังด้านหน้าโอเคเช็คเสร็จแล้วก็ทากาว ท้ายมัน ทาแค่สันตัวนี้นิดเดียว ทาแค่สันสีฟ้านิดเดียว อ่า อย่าทาเยอะ นะเสร็จแล้วเอาปกที่เราเตรียมไว้เนี่ย ติด นะให้เรียบร้อย นะ นะรีดดีๆ นะ เสร็จแล้วปกสันกาว นะลืมปกหลัง นะลืมปกหลัง หลังก็ เหมือนกัน ทากาวนิดนึง ทากาวนิดนึง นะทาเยอะทานิดเดียวพอแล้วก็ติดปกหลัง นะ เสร็จ เสร็จแล้วสันกาวนี่คือสันกาว แบบนี้ นะ คงทำเป็นนะครับ นะ เวลาติดกาวมือต้องสะอาดนะไม่งั้น มันจะดำตามขอบนะ ให้ดีให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ส่ง นะเตรียมรับคะแนนห้าสิบคะแนน บทที่หนึ่งบทถึงบทที่สามไม่ตรวจนะครับไม่ให้คะแนน นะจะแก้ให้อย่างเดียวจะให้คะแนนบทที่สี่กับบทที่ห้านะสองบท บทละยี่สิบห้าคะแนน ถ้าเกิดผ่านก็ เตรียมตัวตอบคำถามถ้าเกิดตอบผ่านก็คือรับไปเลยห้าสิบเต็ม แค่นี้เองนะครับจบแล้ว โอเค นี่คือคนถ่ายนะคนถ่าย